ครับผมสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ เสี่ยต้อมนักล่านะครับ สวัสดีเพื่อนๆนกเขาทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มาหาพ่อมวลตามเคยนะครับ นะครับ มา รับเพนียดให้ทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ผม อัปเดตนะครับ อัปเดตเป็นปัจจุบันนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ ผมมาเยี่ยมพ่อมวลมารับเพนียดเพนียดให้ทีมงานนะครับ นี่นะครับกำลังสร้างนะครับ จะเป็นของใครก็คอยลุ้นดูนะครับ เพนียดหมานพ่อมวลเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้สักนะครับ ไม้สักก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ตัวนี้จะเป็นชานเดียวนะครับกำลังขึ้นนะครับ ขึ้นโค้งนะครับ ทำกลไกอะไรเรียบร้อยนะครับ เป็นวงเป็นหวายนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ครับผม ก็ตัวนี้ก็ เป็นสูตรของพ่อมวลนะครับ ระยะความยาวก็คือจาก ตรงหน้าชานมาถึงนี่ก็ประมาณสี่สิบเอ็ดนะครับ มันเป็นโศกของพ่อมวลนะครับ พ่อมวลนี่จะมีโศกโศกหมานนะครับ พ่อมวลก็ จะมีประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ ส่วนลายข้างล่างนี่นะครับ จะเป็นงานทำมือนะครับ ใช้มือนะครับ เป็นงาน handmade นะครับ นะครับ ใครที่ยังไม่มีเพนียดหมานพ่อมวลติดไว้ในค่ายในซุ้มหรือว่าใน ทีมงานนะครับ สั่งได้นะครับ สั่งผ่านเสี่ยต้อมนักล่าได้นะครับ ส่วนชานเดียวก็อยู่ประมาณเก้าแดงนะครับ สองชานก็ประมาณสิบสองแดงนะครับ คอนบนก็มีนะครับ คอนบนเถนนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ตามความชอบของแต่ละคนนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวรอพ่อมวลเอาเพนียดออกมานะครับ มาดูกันนะครับ โน่นนะครับ มามาซ่อมก็มีนะครับทีนี้ก็ ของพ่อก็รับซ่อมด้วยนะครับ ซ่อมให้นะครับ เก่าแล้วยังใช้ได้นะครับ กลับมาซ่อมกับพ่อได้นะครับ นะครับพ่อก็มีการซ่อมให้ด้วยนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ นี่ไงพ่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทักทายกับพ่อนะครับ อ่ามารับนะครับ คุณพ่อครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อมวลสบายดีไหมครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ครับสบายดีอยู่ครับ
ขออนุญาตพูดอีสานนะครับ
ครับผมครับผม
ช่วงนี้ก็ลมหนาวมาเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับหนาวหนาวเนาะ
ลมหนาวมาแล้วนะครับทั้งอุบล
เออ
นกกับบ่ได้ไปต่อเนาะพ่อเนาะ
หนาหนาวเนาะ
หนาหนาว
นกก็นกก็บ่ค่อยขันว่า
<laughs> นกกับบ่ไงคัน
<laughs> คนก็หนาวผู้คนเด้เนาะ
คนกับหนาวบ่คน
เออไปขี่รถไปโอ้ยรู้สึกว่าหนาวแฮงนะช่วงนี้
ครับถือว่าหนาวเนาะพ่อเนาะ
เออก็ มันไปมันก็นกนกต่อมันก็บ่ค่อยคันเนาะหัวหน้าเนาะนกนกป่าก็บ่ค่อยคันปานใดเพราะว่าช่วงมันมันล่มนะ
อืม มันล่มขันกับบ่ค่อยหูยินนะพ่อเนาะ
ครับผม แม่นแม่น
อืม แต่ว่าทุ่งนาก็ย่างง่ายได้อพ่อช่วงนี้
แม่นอยู่ช่วงนี้เขาตัดเขาแล้วแล้วเนาะเออก็ถ้าถ้ามันถ้ามันบ่ล่มมันก็คือว่ากำลังต่อมวลนะช่วงนี้เนาะครับผมครับผม
ครับ กำลังต่อมวลนะพ่อเนาะพอดีเนาะ
แม่น
ทีมงานแถวบ้านเพิ่นก็ไปอยู่พ่อช่วงนี้มีคนไปบ่
ก็ ไปก็บ่ค่อยไปคือเก่านะช่วงเขา
อ๋อก็บ่ค่อยได้เดินทางนะครับ
ว่าง่ายว่ามันมันมันก็ยังล่มอยู่เนาะเออถ้าเบิดหน้าหนาวนี่ช่วงช่วงลมลมเซาพักนี่อาจอาจจะไปอยู่เพราะว่าคือสิมีคนไปหลาย
ครับ อืมหน้านี้น่าจะเป็นจับนกมาขังเป็นนกต่อบ่พอช่วงนี้
ก็บ่รู้คือกัน
อืมช่วงนี้ก็แล้วแต่พื้นที่กันเนาะพ่อเนาะ
เออ ครับเพราะว่า
อืม
จั่งใดล่ะ
มันบ่หาวซ้ำพวกเขาเหลืองเนาะช่วงเขาเหลืองนี่กำลังจับดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
อืมนี่นะครับก็เป็นเพนียดของพอนะครับสองชาติเด้อพี่น้องเด้อใครเพิ่นเคยเห็นนะครับก็เข้ามารับชมได้นะครับ
ครับผมเนาะ
สองชาตินะครับ
มีคนคนเอามานำเด้อหัวหน้าเด้อ
ครับผมสองชาติก็งามนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ของพ่อมวล
เออด้านเป็นตามานอยู่เด้
ฝีมือของพอกับสุดยอดคือเก่านะครับ ส่วนขั้นตบนี่ก็จะเป็นไม้ไผ่เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องนี่นะครับ เป็นไม้ไผ่เหมือนเดิมนะครับ ละเอียดนะครับ
บ่บ่รู้เรื่องนี้จักมันจั่งใดเอาไว้
นะครับ ทุกการนี่ก็ไล่นี่ก็เป็นสายใยเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ เป็นกลไกของประมวลเองนะครับ ลักษณะนะครับสองชานอืมนะครับปั๊บนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับสองชานค้อนนี่ก็ยังเป็นค้อนลักษณะเดิมนะครับ เครือใจซูนะครับ เครือนมสาวนะครับหมานนะครับไทยอุบลเนี่ยมันเป็นเครือแบบนี้นะครับ พี่น้องนี่นะครับ
ว่ามันหมานเนาะก็เออเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่าเอาเครือใช้สู่มันหมานก็ใส่เครือใช้สู่ไว้
มันหมาน <laughs> ครับครับมันก็จะหมานกว่ากันนะพอเนาะ
ครับหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะ
เออ
เออเพิ่นว่าจั่งซั้นแหม
ครับ พอแล้วกำลังทดลองกลไกใหายอยู่นะครับ
ครับผมลองเนาะเทื่อมันบกพร่องอันใดแนวหนึ่งนะ
ครับ ส่วนมากอะนกที่มันรู้นี่นะครับ มันมา มันจะบ่ค่อยเต้นได้เลยพี่น้อง มันก็จะมาปึ๊บมามาหม้องจุดนี้มันก็สิไต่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 ขึ้นนะครับ พี่น้องก็สิไต่ไต่ขึ้นมาก็จะรันนะครับ นกที่นกรู้มันก็สิโอเคกว่ากันนะครับ
ใช่แล้ว
นี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นชานเดียวนะครับ
ค้อนบ่บ่มักเลยเนาะหัวหน้าเนาะค้อนบ่ได้มักเนาะ
ค้อนก็
บ่บ่
ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะบ่ในร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง
ถอด
ถ้าใครมีค้อนงามๆก็เปลี่ยนได้นะครับค้อนก็เปลี่ยนบ่ยาก
เออ เปลี่ยนบ่ยากหรอกถอดถอดสลักคนออกหัวหน้านี่แนะนำเลยถอดออกด้วยนี่ถอด
ครับ ถอดสลักตัวนี้ออกก็ได้นะครับ
ครับผมครับผมถอดเพราะว่าผมก็บ่ได้ติดกาวอิหยังซี้นะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออเราถอดออกเลยนี่
เนี่ยเราก็สามารถ
ครับบ่แม่นเปลี่ยนถอดออกเลยนี่เห็นบ่นี่
เราก็สามารถถอดสลักก็ได้เปลี่ยนค้อนได้นะครับ
ครับ เปลี่ยนค้อนได้
ครับถ้าใครมาค้อนแนวอะไรก็สามารถเปลี่ยนได้
เพราะว่า กาวนะ
ครับคนนี้ผมมวนสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะพี่น้องเลยแต่ว่าถ้าใครว่าอยากปรับแต่งก็เอาโศกตามนี้เลยนะครับ จะมีเพิ่มความมันนะครับ นะครับ ส่วนนี้เป็นจังไดพอช่วงนี้คิวคิวยาวอยู่บ่พอ
ก็ ก็มาเรื่อยๆครับหัวหน้าครับผมครับครับแม่นแม่นแม่นอยู่แต่ว่าแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าหลายแรงนะแต่ว่าก็
กลับมาเรื่อยๆพอพอได้อยู่เนาะสั่งอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็สิได้อยู่ดอกเนาะพอเนาะ อื ม
มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เฮ็ดตามคิวเรื่อยๆเนาะผู้ใดสั่งก่อนเราก็เฮ็ดให้เขาเจ้าก่อนจังซี้นะเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ประมาณอยู่
ครับครับ อืม ก็พอได้ทันอยู่เนาะพอเนาะ
ประมาณอยู่เหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ด่างนะเดียวนี้
อ๋อก็เหลืออยู่ประมาณสี่ห้าคิว
ครับผมครับผม
ส่วนตอนนั้นเป็นไม้ยังพอนั่นพอ
ตัวนี้มันเป็นไม้แดง
เป็นไม้แดงเหรอเอาเอามาเบิ่งเลยพอเป็นพะเนียดไม้แดง
นึกนึกว่า นึกว่ามันเป็นไม้ยูงเนาะแต่ว่าเป็นเขาเอิ้นไม้แดงหรือหยังนี่นะไม้แดงคล้ายๆเดียวนี่นี่
โอ้ เป็นไม้แดงเฮ็ดยากอยู่พอตัวนี้แข็งบ่
แม่ ก็ยาก ไม้ไม้เนื้อแข็งคือกับไม้พะยูงนะ
โอ้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ
เออ ไม้เนื้อแข็งจังหน่อย
โอ้ตัวนี้พอมีไม้อยู่พอตัวนี้
นี่
ไม้แดงนี่
มันไม้เข้าไม่เฮ็ด
โอ้ตัวเป็นไม้เขาเอาไม้เฮ็ด
เออไม้เขาไม่เฮ็ดดอกบานนี้พอมันมันมันซ่านะเออมันซ่า
อืมอืม
พอกับมีไม้ยูงอยู่สิ่หนึ่งเนาะนี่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 
อืมอืมอืม
นี่เขาไม่ให้เฮ็ดนะ เออ
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้เขาก่อนให้เขาเอาไปก่อนมันจ้ะไม้ไม้ของพ่อน่ะนะ
ครับ โอ
ก็เลยเอาของเขามาเฮ็ดคิดว่าจะเฮ็ดไปใส่เลยหัวหน้าตัวนี้
้ โอ้คิดว่าเฮ็ดไว้ใส่เนาะ <laughs> นึกว่าจะเฮ็ดไว้อันนี้ขาย
ก็เลย เออคิดว่าสิเฮ็ดไปใส่จักอันเพราะว่าไม้มันพยุงมันหายากไม้อันนี้มันหายากมันแข็งเนาะเออก็เลยคิด
ครับ ครับ ครับครับ ส่วนพวกสิเป็นไม้จากจากแตกต่างจากไม้สักนี่เขาก็จะมีค่าบวกเพิ่มเนาะพ่อเนาะแต่ว่าไม้มันบ่ค่อยมีเนาะพ่อเนาะมันหายาก
ครับ แม่นแม่น ไม้พยุงมันบ่มันบ่ค่อยมีดอกมันหายากแต่ว่าถ้ามีก็เฮ็ดอยู่นะถ้ามีก็เฮ็ดให้เขาเจ้าอยู่เฮ็ดเฮ็ดครับ
อืม อืมถ้ามีก็รับเฮ็ดอยู่ถ้าไผส่งไม้มาให้นะครับ
บอกง่ายว่าส่วนมากหาหาหาเฮ็ดคือหยังคือเขาเจ้าเอามาให้พอเฮ็ดให้จังซี่นะไม้เขาเจ้าเองจังซี่นะเออ
ครับ อื ม
คืออย่างนี้แม่นบ่ล่ะไม้เขาเจ้าเองแต่ว่าตัวนี้มันสั่นอยู่ครับหัวหน้า
ครับ โอ้นี่มันจากสันอยู่
มันอยากสั่นอยู่มันอยากถึงเลย
สันมันก็สิลำบากด้วยเนาะมันสันเนาะพ่อเนาะ
ลำบากนะมันมันสิจังไดล่ะจังได
เฮ็ดสันต่อเอามันก็สิยากอีก
มันเป็นไม้อิหยังเขาล่ะไม้โซฟานี่อิหยังบุ
อืม
เนาะ
เป็นไม้เก่า
ไม้เก่าไม้
เฮ็ดยากแบบนี้แข็งแกเลยนะครับพี่น้องไม้แบบนี้
แม่นครับแข็งแก อยู่
ว่าเอาเหล็กคนนี้มาให้เฮ็ดนี่ครับทาสีไปพร้อม โอ้ลำบากนะครับเบิ่งเด้อเบิ่งอีกเทื่อหนึงเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ไม้แดงนะครับไม้แดงบานเฮางามอยู่นะครับ โอ้
คิดว่าเถื่อนพอดีเฮ็ดไปใส่มันบ่ได้ใส่หรอกคือพอเฮ็ดตัวก่อนไม้ไม้พะ
นะครับ เฮ็ดมาแล้วก็คนมาขอ
แม่นเป็นไม้พะยุงตัวก่อนนี่ก็เพราะว่าสิเฮ็ดไปใส่เนาะ
ครับ ครับมีคนมาเอา
ว่าง่ายว่าว่าง่ายว่าเขาเจ้ามาจังซี่แม่นบ่ล่ะเออ
ครับ
บางเทื่อเขาเจ้ามาเขาเจ้าสิบ่โทรมาเขาเจ้าสิมาโดยโต๊ะอีกหนึ่งสินะมามาเรื่อยมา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 โลดมาโลดมันซะมามาเลย
ครับ
แล้วก็เขาจะมาฮอดเขาจะบางเทื่อมันบ่มีเนาะหัวหน้าเนาะเฮาก็บ่ได้เฮ็ดไว้เฮาก็มีแต่ของเฮาที่เฮาใส่
ครับ
อยู่เยือนคือจังซี่น่ะคือพอสิเฮ็ดไว้นี่นะ
ครับ
ว่านี่ถามบ่มีเขาเจ้าก็อยากได้เนาะเอออยากได้ก็ให้เขาเจ้าตัวเฮ็ดจังไดเออเฮาก็เฮ็ดเอาใหม่จังซี่นะเออเขาเจ้าจังได
อืม เอาให้ให้ไป ครับ อืมเข้าเป็นช่างอยู่แล้วเนาะพอเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมแล้วก็ผมกับผมม่วนก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คุณพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกด
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
subscribe กดแชร์ให้ช่องเสี่ยต้อมหรือกดติดตามกดกระดิ่งให้นำเด้อครับผมหรือว่าใครสนใจเพนียดก็โทรสั่งผ่านเสี่ยต้อมหรือว่าโทรหาผมม่วนได้นะครับ เบอร์โทรเสี่ยต้อมกะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก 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 สี่ สี่ นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม